รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้วิกกี้พาคุณผู้ชมกลับมาที่จังหวัดภูเก็ตไข่มุกแห่งอันดามัน เมืองท่องเที่ยวที่รวบรวมไอเดียเอาไว้มากมาย และที่วิกกี้ยืนอยู่ตรงนี้ คือเป็นโครงการ The View Luxury Condominium ค่ะ ดีไซน์จะเป็นยังไงก็ตามวิกกี้มาเลยนะคะ
Ocean under the open sky, oh my, baby, I'm trying. Boy, I hear you.
คุณผู้ชมคะ โครงการ The View Luxury Condominium Phuket ตั้งอยู่ใกล้บริเวณชายหาดกะตะ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต ที่นักท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลก ต่างหลั่งไหลเข้ามาชมบรรยากาศความงดงามของท้องทะเลไทย ไม่เว้นแม้แต่เจ้าของโครงการแห่งนี้ค่ะ โครงการนี้มีการวางแปลนได้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ทั้งโครงการมีทั้งหมด เก้า อาคาร เนื้อที่รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบหก ตารางเมตร รวม ห้าสิบสาม ยูนิต และได้จัดวางให้อาคารไล่ระดับลงมาตามไหล่เขา เพราะต้องการให้ห้องทุกห้องสามารถมองเห็นวิวทะเลได้เท่าเทียมกัน ซึ่งเป็นที่มาของชื่อโครงการ The View ค่ะ ส่วนเรื่องราวของการออกแบบตกแต่งจะเป็นยังไงนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ
Time we say goodbye, I wish we had one more kiss. I'll wait for you, I promise you.
คุณผู้ชมคะตอนนี้วิกกี้อยู่กับคุณอเล็กซ์ค่ะ เป็นเจ้าของโครงการ The View ที่ภูเก็ตค่ะ Good afternoon, Alex.
Good afternoon.
How are you today?
Good, and you?
Yeah, long time no see.
Yes.
Yeah. Okay, Alex, wow, amazing. How did you actually came to this project? I'm just curious, you know. I would like to know.
Mm-hmm. I start to fall in love in Phuket. I've been here for ten years.
Yeah?
Yes, and I would like to create something good for everybody to enjoy. Yeah.
Okay.
So I,
So
I started this project.
we actually, as I see, the building is like a wavy.
Yes.
So is there something to do with the concept?
Yeah, that's the whole concept of the beach and the waves. Overall design is to keep it minimalistic and make it fit into the nature.
Mm-hmm.
Yeah.
Feel the nature, and also as I see the landscape and everything is matched with like, um, yeah, with the nature, yeah.
Yeah. Try to keep it soft, yeah.
And the rooms are also designed with um, minimalist or modern or what?
Yeah, all the rooms are minimalistic and modern, yeah.
Minimalistic and modern,
Yeah.
yeah.
แรงบันดาลใจของการออกแบบตกแต่งก็คือคลื่นทะเลค่ะ ดังจะเห็นได้จากรูปแบบของอาคารที่มีความโค้งมน เปรียบเสมือนคลื่น บวกกับความเรียบหรูของสไตล์โมเดิร์นมินิมอลิสต์ที่เลือกใช้โทนสีขาว เพื่อกลมกลืน และรับแสงจากธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ และคุณอเล็กซ์เขาฝากบอกมาว่า คุณจะเห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก บวกกับความงดงามของท้องทะเล ได้จากตรงนี้อย่างชัดเจน และสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ
Okay, actually, you know what? I would really love to see the rooms.
Yes.
คุณผู้ชมคะ เรื่องราวของ The View Luxury Condominium Phuket ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ กลับมาพบกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมคะเรายังอยู่กันที่โครงการ The View ที่ภูเก็ตนะคะ ซึ่งวิกกี้มีคุยกับคุณอเล็กซ์เกี่ยวกับเรื่อง overall concept ของโครงการ The View นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณอเล็กซ์วันนี้นี่จะพาไปชมห้องตัวอย่างต่างๆ จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ
Who's to say what's impossible?
คุณผู้ชมคะโครงการ The View Luxury Condominium Phuket ตั้งอยู่ในบริเวณพื้นที่สูง โดยวางแปลนของอาคารแต่ละอาคารให้ไล่ระดับลงมาตามไหล่เขา สามารถมองเห็นวิวทะเลของหาดกะตะจังหวัดภูเก็ตได้ชัดเจน ด้วยแรงบันดาลใจจากเส้นคลื่น ได้นำมาบรรจงออกแบบให้เป็นอาคารที่เป็นเอกลักษณ์ทั้ง เก้า อาคาร บวกกับโทนสีขาว เพื่อกลมกลืนกับธรรมชาติ ให้ผู้อาศัยได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น ได้เพลิดเพลินและผ่อนคลายไปกับวิวทะเลที่สวยงามนั่นเองค่ะ
I wanna turn the whole thing upside down.
The view and everything. But I would like to know how do you call this unit we are standing at the moment?
It's a three-bedroom penthouse with a big living area,
Mm-hmm.
big master bedroom with bathroom and rooftop.
Yes. Can you show me around? I would like to have a look actually, yeah?
Yes.
Okay.
This is the living room, open living room with kitchen.
What is your overall concept about the design?
It's to keep the everything simple and minimalistic and the view.
And the bedroom?
Yes, the bedroom is over here, master bedroom, also with a nice sea view.
Oh, everything you keep it in white color. That's beautiful, yeah.
I can't do everything, well, I can try. And as I roll along, I begin to find Things aren't always just what they
But there are also, of course, the combination of the paintings and
Yes, modern art, yeah.
modern art, yeah? Okay. So, where did you get the inspiration, Kun Alex, about the view?
From the wave concept.
The wave
Yeah, so we have the whole project is curved.
means, wow, that's, that's the meaning of the curve is from the wave, right?
Yes.
Yeah. And what about your basis in choosing the hardware or everything what you installed here, the architectural hardware and accessories?
We choose all brand names from Europe. All brand names, good quality and long lasting.
And safety,
Yes.
number one. Yeah.
Number one, yes.
Yes.
ห้องที่คุณอเล็กซ์ได้พาเรามาชมก็คือห้องแบบเพนท์เฮาส์นะคะ มีขนาด สามร้อยเก้าสิบสอง ตารางเมตร ซึ่งประกอบด้วยห้องนอนทั้ง สาม ห้องนอน และห้องน้ำในตัว ห้องครัว ห้องนั่งเล่น ดาดฟ้าและสระว่ายน้ำริมระเบียง การออกแบบของที่นี่จะเป็นสไตล์โมเดิร์นมินิมอลิสต์นะคะ ซึ่งก็คือความหรูหราทันสมัยแต่เรียบง่าย การใช้โทนสีขาวก็เพื่อให้สอดคล้องกับคอนเซปต์ที่เรียบง่ายและเข้ากับบรรยากาศ เพื่อเปิดรับแสงสว่างจากธรรมชาติได้เต็มที่ ดึงความสวยงามของภาพวาดสไตล์โมเดิร์นอาร์ตที่ถูกแขวนไว้บนผนังได้อย่างโดดเด่น บวกกับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายในห้อง ที่ต้องขอบอกว่าที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ผู้ต้องการที่อยู่อาศัยท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติของท้องทะเล ไม่ควรพลาดเลยล่ะค่ะ
So, Kun Alex, would you like to say something to the viewers?
Yes, I would like to welcome you all, or some to come and have a look at the project. Like uh, you've seen, there is only one location like this in Phuket and located at one of the best beaches. Mm-hmm. So I would say it's like a rough diamond. Yeah. So they have no price. So we will come and have a look and hope you will enjoy it. And Phuket is number one tourist destination. Yeah?
Okay, thank you very much for your time today.
Thank you.
Yeah.
Yeah, thank you.
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมโครงการ The View Luxury Condominium ที่ภูเก็ตนะคะ เป็นคอนโดมิเนียมที่มีดีไซน์ Minimalist Luxury แบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้วิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ